ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะพานะครับท่านผู้ชมไปดูวิธีการเก็บผึ้งนะผึ้งโพรงป่านะครับ
หลังจากการ
หลังจาก
ข้าวเที่ยงเสร็จ
หลังจากทานข้าวเที่ยงเสร็จนะ
กองแม่พญาเห็นแล้วก็ยางรัด
ท่านอบตศรีวงศ์ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไปดูกัน
ก็บ่ฮือบ่ฮือมันหนีหลังเนี่ย
วันนี้เราจะตาม พี่จ่าธงชัยนะครับพี่ธงชัยรองปลัดอบตสันทะนะครับมาสอนนะครับมาสาธิตวิธีการในการ เก็บผึ้งโดยที่ ไม่ให้ ผึ้งหนีรังนะ
เอาลังแล้วนะอาจารย์
เดี๋ยวจันไปถ่ายวิดีโอเดี๋ยวผมจะถ่ายรูป
เออ
อันนี้ก็สามารถเอาข้างในได้
อืม นี่เจ้าของนะครับเจ้าของสวนครับ
ลังแดเดี๋ยวจะลังแด นี่คือลังไม้ที่ไม้ง่ายมาไม้สุดเลยล่าสุดนี่ เราอ่ะ เอาลังที่เป็นนั่นนี่เลย
ครับ ในพื้นที่เนี่ยครับท่านผู้ชมครับเลี้ยงไว้ในสวนเนี่ยครับ
เมื่อวานนี่นี่
เห็นไหมครับ เลี้ยงไว้ในสวนนะครับสวนป่ายางพารานี่แหละครับ
ตัวตัวน้อยเดียวนี่น้อยเดียว
เห็นไหมครับ
เอาติมนั่งเลยกัน
อ่าแถวนี้ก็จะมีร่อง
บอกไปบอกหมวกสองใบ หมวกอะไรไม่มีตะข่าย
ร่องลำห้วยนะครับ เลี้ยงไว้แบบนี้
โอ้โห
นะครับ
ไม่อยู่เป็นไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
ที่มันดิ้นเนี่ยมันคืออย่างครับจะได้
อ๋อการระวังตัวของเขา
อ๋อมีแต่สัมผัสเนาะ
ครับอ่าถ้าถ้ามีศัตรูมาเขาจะทำอย่างนั้นแหละ
ครับ จะเอารังนี้ใช่ไหมครับอ่ารังนี้ครับ
ต่อเล่นแล้วเนี่ย
อ่ะท่านพี่อบตครับ อันนี้เป็นการสาธิตนะครับการสาธิตวิธีการเก็บน้ำผึ้งเก็บรังผึ้งนะครับ จากสวนที่ ปีปีนี้เป็นปีปีแรกนะครับที่พี่จ่าภูเป็นคน เป็นคนเลี้ยงนะครับหลังจากที่ไปอบรมกับเรานะครับ พี่จ่าภูนี่ได้ประมาณสักสามสี่สี่สิบรังแล้วปีนี้นะครับ
โอ้โหโหไปมาตอมกันได้กะ อืม
โอ้อยู่ที่
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ที่แปดขวด
แปดขวดโอ้โหประสบการณ์ของ พี่สอบต สุริวงศ์นะครับ ประเมินว่าไม่ต่ำกว่าแปดขวดครับท่านผู้ชมครับแปดขวด
หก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  หกขวด
หกขวดหกขวดอ๋อหกขวด
คือมันจะมีข้างเดียว นี่นะมันจะมันน้ำหนักมันจะมาอยู่ข้างซ้าย คือถ้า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 มันเต็มเรายกตรงนี้มันจะมันจะไม่เบี่ยงเลย
อืม
นี่มันอยู่อยู่อยู่ข้าง
นี่ประสบการณ์นะครับประสบการณ์ล้วนๆนะครับ ประสบการณ์ล้วนๆครับ
งัดไม่ออก
ครับเราก็ต้องทำความสะอาดรังผึ้งกล่องผึ้งกล่องใหม่นะครับที่เราจะเตรียมมาไว้ครับ
เอาช้อนใส่ดิถ้าจะใส่แล้วก็
ก็ ทำความสะอาดไว้นะครับโดยใช้
น้ำยางนี่น้องน้ำยาง
แก๊สเป่านะครับ
กัน
ใช้แก๊สเป่า นะครับ เตรียม
เอาเลย
รังไว้นะครับเตรียมรัง สำหรับรังอีก
ของแจกมาลงเลยครับ
อีกรังหนึ่งเรียงรังใหม่นะครับ
ถุงมือมาใส่นะ
ไงอ่ะ
ฮะ
ครับเป็นการสาธิตนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่น่าจะอยู่ในนี่ผมนี่
สาธิตวิธีการในการ
ครับมันมันจะอยู่ฝามันนะ
เก็บน้ำผึ้งนะครับน้ำผึ้งโพรงป่านะครับที่เรามาส่งเสริม
หลังนี้มันจะหนักข้างหลัง
ให้กลุ่มเลี้ยงนะครับ
ตัวนี้กล่องนี้จะไม่อยู่ข้างหน้า กล่องนี้อยู่ข้างหลังนะนะ
ไปแล้วครับโอ้โหหนักเลยนะครับหนักมากครับ
กล่อง ได้อยู่ข้างหลังกล่องนี้อยู่ข้างหลัง
หนักมากนะครับ มาแล้วมาแล้ว นี่พี่
แน่ใจนะยุงหลังนะ
พี่จ่าภูนะครับ
ยุงหลังก็ต้องพลิกหลัง
พี่จ่าภูของเรา
พลิกหลังนี่ก็
เจ้าของสวนครับแล้วก็มีพี่
เอามามาละมามาพ้นเพื่อกัน
ขยับมาขยับมาหน้าแล้วเราก็คว่ำมานี้
จ่าธงชัยนะครับ
เออเราความมาทางนี้ความขืน
กลับมานุ่ม
เป็นตัววิ่ง
คือเวลาเราเราเรายก
ว่าจะกินเหรอ
อ่า
เขามาเอาไปใส่เออ
โอ้โห นะครับ
ความขืนเราเอาไว้กองพุทธเอาไว้ตั้งตั้งกองพุทธ
ครับต้องค่อยๆนะครับค่อยๆอันนี้ด้านหน้าเนาะ
นี่นั่งกระเต็มมัน ลองทุบเลยนะ
เนี่ยเราต้องไปอยู่ข้างหลัง
ทุบเลยนะ
ทีนี้สรุปหลังมาอยู่ฝั่งไหน
ผมพูดนะครับ
ต้องพูดเลย
อ่าถ้าถ้าไปอยู่ฝั่งปุ่นเอาไว้นี่อันถ้าไปอยู่ฝั่งปุ่นเอาไว้นี่อ่าเปิดหลังเปิดหลังเลย
ผมผมต้องอยู่ฝั่งไหนครับ
คือคือ
คือให้มันอยู่แห่กล้องหนึ่งให้มันอยู่แห่กล้อง มันอยู่กลางแดกกลางนั้น อ๋อลองเปิดพอลูก
ผมลืมใส่เสื้อแขนยาวมา
เออ
เออสถาน
ค่อยๆ
บ่เป็นหยัง เรื่องนั้นก็บ่เป็นหยัง
อ๋อพี่วงไปอยู่ยังไงน่ะ
เนี่ยกันได้
ค่อยๆ
มาละครับผมละ
อย่าโดนละอย่าโดนแม่คือถ้าโดนเอาไปยาสัตว์เสือ
นั่นโดนละผมโดนละผมโดนละหัวนี่
นั่นแรงกว่าสวกนี่
มันบ่โดนขวนเดี๋ยวลมขวนอยู่น้อยเนาะ
อืม แรงกว่าสวกดูตัวนี้นะ
ธรรมชาติของมันงั้นน่ะ ต้องลมควันน้อยลมควันน้อยอยู่มั้ง
อ่า
โอ้โห โอ้ยท่านผู้ชมครับ
เป็นยังเอายกยกออกแล้วตั้งตั้งใหม่เหมือนเดิม
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวล้างใหม่มา เดี๋ยวมันก่อน เดี๋ยวล้างใหม่มา
อันนี้คือย่าซับเสียครับเจ๊กอ่ะ
ยาไหวนะยาสัตว์เสือนะ
นี่กำลังเคยเห็นนี่
ผมขอถอยก่อนนะครับ โดนแล้วครับ
แม่หนึ่ง
โดนแล้วครับก็จีโดนแล้วครับ
โดนแม่หนึ่ง นายมันเป็นอันนี้
ได้มาได้แล้ว
มันมีน้ำหวาน
มันมีลูกไง
เออ
มันมีตัวอ่อน มันจะหวงตัวอ่อน
อ๋อครับพี่พี่สุริวงศ์บอกว่ามีตัวอ่อนมันจะหวงตัวอ่อนนะครับ
เนี่ยสัตว์เสือนี่
เราเราไม่ได้ใช้ไฟครับท่านผู้ชม
อันนี้อันนี้มันก็
โดนก่อน
ไม่ได้ใช้ควันครับ
นี่ย่าซับเสียมันก็
ไปไปดูกันต่อดูกันต่อครับ
ลูก
ตามเป้ามีป่ะ
อีกกามาป้าเขาจ้ะ ลมควันแบบนี้ลมควันเนี่ยมั้ง
ตอนนี้อาจจะต้องมีตัวช่วยครับ โอ้โหหลังเริ่มเลยครับท่านผู้ชมครับ
เอาซีพีซีเอาเอาเอาใส่ไว้ เอากองมากองเปล่า กองที่แกเผากี้น่ะ หลังนั่นเลยเลยเลย
ครับ
เดี๋ยวผมก็ได้เอาเดี๋ยวล้างออกนะ
เดี๋ยวนะ นี่ถ้า
เอาผ่าปิ้นเนี่ย
ผมผมมี สูตรใหม่
มีสูตรใหม่ครับ
คือเอาเอาเดือนแรม
เอาเดือนแรม
ข้างแรมข้างแรมมันจะไม่มีตัวอ่อนเลย
อ๋อ ครับ
เอาเขาอยากใกล้แกเนี่ย อันเอานี่ก่อนก่อน
เอานี่ครับเอานี่ก่อน
เอานี่ก่อนเอาเอานี่ก่อน
เอาออกจากไอเอาน้ำหวานออกจากแม่มันนะ
ครับ
มามาลงเสร็จเอาไหมไปมา
เนี่ยมีควันมาช่วยนะครับต้องใช้ควันช่วย
ของแท้นี่นะของแท้นะอาจารย์
ครับ นี่นี่ครับนี่เจ้าของเจ้าของ
โอ้โหนี่ได้แน่นเป๊ะเลยนะ
พี่จ่าภูครับอือหือ
ตัวตัวนี้น่าจะใส่กล่อง
ก็ถ่ายรูปได้เนอะ
นี่นะเอาเก็บกล่องมาเลยตัวนี้นะ
สูงขนาดนั้นก็ได้อันนี้โดน
นี่ผมถ่าย อันนี้ผมถ่ายวิดีโอก็ถ่ายรูป
ของเป๊ะบ่ทำความสะอาด
ครับ ครับ
จะไม่เอากล่องมาใส่เสียดายเวลาเราใส่พรีเมียมไม่ได้
ครับนี่พี่จ่าภูนะครับเจ้าของเจ้าของ พี่สุริวงศ์นะครับ
นี่อยู่
พ่อประเสริฐศักดิ์
โอ้โห
หลังเริ่มเลยครับ พี่พี่พี่วงกล่าวว่าน่าจะกี่ขวดครับตอนนี้ เห็นสภาพแล้ว
เอ็ด
แปด
ครับ
นะ ประเมินด้วยสายตานะครับมีมีควันนะครับมีควันมาช่วยนะครับ นี่นะพ่อพ่อประเสริฐนะครับประเสริฐโดนสามพี่ศิวงศ์โดนเท่าไหร่ครับ
สงบแล้ว
สักตัว
หืม
โดนกี่ตัวครับ
ผมเป็นอาจารย์
เป็นอาจารย์ไม่โดน
นะโดน
<laughs> โดนโดนกี่แม่
โดนแม่นึง
โดนแม่หนึ่งก๊อตเท่าไหร่ก๊อต
แม่
ก๊อตโดนหนึ่งนะครับพี่
บวมละ
พี่ไหน
บวม
พี่พี่ใจผู้จะพูโดนไปสามนะครับ ลอง
ต่อย
ถ้าลองลองโดนกี่แม่ครับ
บุโดนเดียว
นะถ้าลองยังนะ ถ้าลองยัง
เออบวมเลย
ตอนนี้ตอนนี้คนที่รอดมีถ้าลองกับผมครับ
โอ้ยร่วงก่อนแล้ว
นี่สอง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 จ่าครับสองจ่า
หลังจากพาลุย
คือคืออย่างนี้มันมันจะได้ นี่เขาไล่แม่มาละแม่มันจากโต๊ะไปอยู่พุ่นละ
ครับ อ๋อนะครับ
เนี่ย
นี่เขาเรียกว่าเป็นภูมิปัญญานะครับเป็นเทคนิคอ่าเป็นเทคนิคของพี่ท่านรองนะครับท่านรองอบตสันทะ
แต่ถ้าถ้านี่นะ คือเขาจะปาดน้ำผึ้งยากไปไหนเขาจะปาดน้ำผึ้ง
ครับท่านรองปลัดนะครับ
ครับเดี๋ยวมันจะพูดละมันจะไปพูดมันอ่า
คือบอกคือขนมาสักน้อยนะ
ยิ่งยิ่งยิ่งเป็นกล่องแล้วมันจะเข้าไปอยู่ในกล่องนั้นสบายเลย
อ่าเนี่ยเนี่ยเขาจะไล่มันขึ้นมาอยู่เพ่นี่
อืมครับ
ครับมันจะเข้าไปอยู่ในกล่องนั่นเลย
อันนี้เป็นอีกเทคนิคนึงเนาะอืม
อ๋อคือ
คือแม่มันจะเข้ามาอยู่ในกล่องเนี่ย
ครับ
นางนางพยายามมันต้องจับนะ
อ่าไม่ต้องจับเลย
อ๋อ
มันต้องจับคือเขาเลือกของเขาเองนี่เขาเลือกของเขาเอง
แต่ถ้าถ้าสมมุติว่าเขาหันตรงนี้ตรงนี้เขาก็สังเกต เขาเคาะตัวนะ
ครับ
สมัยก่อนนี่ที่มันอยู่โขนไม้เนี่ยเขาจะเคาะยี่น่ะที่มันจะขึ้นไปอยู่ข้าง
อืม
มันจะขึ้นมัน
บนหมดเลย
อ๋ออ๋อ
ไปในหูยัดมันเลย
เออ นี่เขาก็เขาเคาะแล้วผมจะไปละ
นี่นางพยายามมันจะไปเลือก
อืม
เขามีเขามีแป้งขนมานะเขาแป้งขนมาปัดเลยเนี่ยปัด
กล่องใหม่
อืม
ปัดเนี่ยเนี่ย
เพื่อนนางพยายามไปแล้วก็ครับ
ครับ
อยู่ไหน
มันบนแน่
เนาะ
ยัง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 อยู่ในอยู่ในอยู่ในเนี่
ยังบนแน่
ครับไอ้นี่เป็นอีกวิธีอีกวิธีนึงนะครับ
ยอยู่ในช่องระหว่าง ผมกำลังเจอว่าผึ้งมันอยู่ข้างหลังกำลังเจอรังแรก
เออเนี่ยปกติอยู่ข้างหน้าเนาะ
อืม
นี่ผมยกผมรู้เลยเพราะว่ามันหนักข้างหลัง
เออ
อืม
เนี่ย
โอ้โหเอากามนะครับกำลัง
มันจะมันจะ
จะหนี
เกิดโดนเดียดเลย
ไตตรงข้ามกับเขียงอยู่ละ
มันจะหนีครับมันจะหนีเข้าไป ย้ายที่
อืมนะครับ
มันต้องรุนแรงกับมันเนี่ยจะได้ให้แม่มันตายน้อยที่สุด
ครับ
เนาะ
อ๋อเขาก็เลย
อันกองกองนั้นเอาเส้นยัง เส้นละเอามาเอามาตั้งนี่เลยโน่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 
เดี๋ยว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 
น้ำหวานเหลือเยอะเลยนะครับ
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เออ
เส้นละเอามาตั้งประกบนี้ เพราะเขาจะให้มาอยู่กองนี้นะเดี๋ยวนี้นะ
ครับคือให้มันเข้าพุ่น
อืม
คือเขาเลือกเองเราไม่ต้องจับนางพญาตัวนี้นะ
อืม โอ้ยไอ้นี่นี่พี่วองดูนี่ดูชิ้นนี้ดิ
ชิ้นนี้
ชิมชิมชิม
อ๋อยังยังไม่ใช่
พรีเมียมไหมเนี่ยเยอะ
โอ
พรีเมียมตัวนี้
ยัง้นะ
มามาอาจารย์มามานี่นี่คือ นี่คือ พี อาร์ ของผมที่
อ๋อเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูพรีเมียมว่าทำไมถึงแพงท่านผู้ชมครับ พรีเมียมทำไมถึงแพงนะครับอ่า
คือลองลองจากนมผึ้งอ่ะ
ครับ
ลองลอง
อ่าทำไมพรีเมียมถึงแพงนะครับท่านผู้ชมจะได้รู้แล้วครับ
เนี่ยพรีเมียมคือตรงนี้ตรงนี้ครับ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวครับท่านรองครับอ่าเนี่ยท่านรอง
นี่ครับเนี่ยเนี่ย เนี่ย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 
อ่าลง
จะชี้ให้ดู
เนี่ย
พรีเมียม
ขาวๆนะครับ
หนึ่งสองสามตัวเนี่ย
ต้องเป็นรวงที่ปิดตาเรียบร้อย
อ๋อ
เรียบร้อยนี่
ครับ
เดี๋ยวลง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 อ่า
มาจากนี่แมนวันนี้
ลงไทยลงไทย
อ่า
ลูกเสือมาปาดนี่ออกเลยนี่
นึกว่าปัดตรงนี้ไป ปัดปัดปัดหลังปัดหลัง
อ่า
ปัดปัดเฉพาะ
มาเอาเอาเอานี่ออกเลย
นะครับ
เอาเฉพาะหลังนี่นะปัดบอกอีนะ
พี่ พี่พี่พี่จ่าชี้พรีเมียมหน่อยครับ
มานี่มานี่ให้น้ำหวานกินน้อยๆ
นะครับ
อ
ชิดๆมานี่ พรีเมียม
แล้วเรา
่า
ครับ
จะเอาเอาเอามา
พรีเมียมนะครับ
หนึ่งสอง
มาทำนี่
อ่า
สามประมาณนี้ครับอยู่ประมาณ
ได้ได้แค่นี้ท่านผู้ชมนะครับได้ประมาณสามรวงแบบเล็กๆอะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับมันถึงแพงไงครับ
ได้ แค่นี้นะครับ
นี่ก็น้อง
ครับ
มันถึงแพงนะครับ
อ่าปาดมาปาดมา เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอา
คือน้ำหวานติดน้อยๆเนี่ย
เดี๋ยวเอาใส่ถุงเอาเดี๋ยวเอาผมเอาใส่ถุงให้หน่อย
ให้ให้เป็นอาหาร
ครับ
ปาดปาดมานี่เลย
ไม่ไม่ไม่ตัวนี้
เห็นไหมครับ
ขึ้น
ไอ้
จะลงคอน
ขึ้นมา
นี่คือพรีเมียมนะครับ
จะลงคอนครับ
ครับอันนี้หลังจากที่เก็บรังผึ้งนะครับเราก็เซต เซตรังผึ้งเข้าคอนนะครับวันนี้ท่านรองธงชัยพาเซตรังผึ้งเข้าคอนนะครับ
เอา เอาเลยกันนี่
เป็นการย้าย
เอาเอาแหมล้วง
ย้าย ย้ายรังผึ้งนะครับ
เอานี่ก่อนก็ได้เอาน้ำหวานก่อน
เพื่อให้ ตัวผึ้งเนี่ยไป
เกิดเนาะ มันเยอะ
ไปไปผลิตน้ำหวานให้อีกนะครับ
จอด
เอาเอา
โดยที่
นะจอด
เอาเอาเลย
ไม่
นะง่าย
เอาเอาเลย
เป็นการทำลาย
เอาเอาพรีเมียมเลยครับพรีเมียม
พรีเมียมแล้วเนาะ
ไม่เป็นการทำลายตัวผึ้งนะครับปกติชาวบ้านเองเนี่ย
เออจริงๆเขาต้องปาดพรีเมียมนะ
มันมีถุงอยู่มันมีถุงสอง
เขาจะ เผานะครับเผาแล้วเอาแต่น้ำหวานนะครับแต่
อันนี้ก็ถุง
เดี๋ยวนี้นะครับเรามีวิธีการในการเก็บน้ำผึ้งนะครับ
ไม่ กระป๋องไหม
คือเอากองนั่นแหละกองขาว
ครับ
แต่เราเปลี่ยนฝาแค่นั้นเอง
ตอนนี้เราเตรียมกล่องนะครับเตรียมรังผึ้งไว้ให้เขาเลือกอยู่นะครับวิธีการนี้ให้เขาเลือกอยู่
กองนี่มันใส่ขอนบ่ได้นะนี่ไง
โอ้ไม่ไม่ไม่เออควัน
ครับ อ๋อมันไม่ใช่กล่องมาตรฐานเนาะนะครับเป็นกล่องทั่วไปนะครับไม่สามารถที่จะย้ายลงคอนได้นะครับแต่ถ้าเป็นกล่องมาตรฐานแบบนี้เรามีคอนนะครับท่าน
มันบ่ใช่มาตรฐานเนี่ย
จ้อนจ้อนจ้อน
ผู้ชม เดี๋ยวจะจะให้ดูคอนนะครับอันนี้คือคอน
นี่เขาเอาละไปสักกำนะ
นี่คือคอนนะครับ
มันจะเหลือกระหังเนี่ย
นี่คือคอน
แม่มันจะบ่มีแม่มันจะเข้ามาอยู่
อือหือ
ครับไปหมดเลย
นี่หมดเลย
ท่านผู้ชมครับดูสิครับ
แต่เขาน้ำมันจะไหลไปหาแม่
อ่า
อือหือ นี่แหละครับนี่พรีเมียม
นี่นี่นี่พรีเมียมนี่นะ
อ่านี่
พรีเมียมเนี่ยท่านผู้ชม
พรีเมียมไม่มีลูกไม่มีตัวอ่อนไม่มีอะไรสักอย่างเลย
นี่นี่ ดูดูหน้าตา นะครับที่บอกว่าพรีเมียมแพงๆก็เพราะแบบนี้แหละครับท่านผู้ชมหากินยากครับ เออหากินยากมากนะครับ
มันไม่มีทั้งรังมันมี
เนาะ เนาะ
เออ
มีนิดเดียวนะพ่อเนาะนะครับ
ก็ดูซิว่าเป็นน้ำผึ้งอะไรแน่เนาะ
อ่า
เนี่ย
ของเราน้ำผึ้งป่าของจริงครับท่านผู้ชม
เออน้ำผึ้งป่าคือมันหากินเอง
ครับไม่ได้เลี้ยงด้วยน้ำหวานไม่ได้เลี้ยงด้วยน้ำเชื่อมไม่มีน้ำตาลนะครับหากินเองตามธรรมชาตินะครับ
ไม่มีการเลี้ยงน้ำตาล ถ้าถึงฤดูกาลน่ะเราดูแลมันเฉยๆไม่ให้มีศัตรู
ครับ ครับ
เมื่อถึงฤดูกาลเราก็เก็บน้ำผึ้งน้ำผึ้งเดือนห้า
ครับ
ปีละครั้ง
เออนั่นแหละเออนั่นแหละเออโอเค
ปีละครั้งนะครับ และที่สำคัญเนี่ยคือ
ที่จริงเดือนอื่นก็เก็บได้แต่ความชื้นมันสูงมันจะไม่ค่อยมีคุณภาพ
ครับผม ครับ
เราเก็บเดือนห้าเนี่ย
อ่า
เดือนห้าก็คือเดือนเมษา
พฤษภา
ครับ
เต็มที่ก็เดือนพฤษภา
เมษาพฤษภา
ครับ ครับอันนี้ท่านรองธงชัยนะครับ
จริงๆแล้วถ้าเอาคนคน
นี่ได้ได้มาอีกนิดนึงแล้วครับ
คนแก่คนเฒ่าเขาจะไปเป็นยาเนาะ
ท่านผู้ชมดูสิครับ
อ่า
เขาจะเอาพยาวัน
ท่านผู้ชมดูสิครับ
นี่มัน นี่เนาะ
พรีเมียมมันก็เสียมันก็บุ๊กเหมือนกันนะ
เสียเสียมันแต่มันบวมมัน
อ่า
รีดน้ำมันนี่
มันต้องใส่ถังนะเนาะ
ครับ
ใส่กล่องใส่กล่องมันต้องใส่กล่อง
อันนี้เรา
พอละพอละ
วันนี้เราเอาแบบว่า
เดี๋ยวนี่ทีใส่นี่ต่างหากกันนี่ เราเอาตามสถานการณ์เรา
ตามสถานการณ์นะครับวันนี้เรายังไม่มีความพร้อมในการเตรียมวัสดุนะครับเตรียมอุปกรณ์
นี่ขนาดนี้ สวยมากมากเลย
นะครับ
นั่นนั่น
นั่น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 
นั่น
แค่ไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยว
โดนแล้วครับก๊อตจิของเราโดนแล้วครับท่านผู้ชมครับโดนไปแล้วนะครับก๊อตจิ
มันจะเป็นยังถ้ามันโดนที่อื่นนะมันเป็นการบำบัดนะ
อ่า นะครับท่านผู้ชมครับถ้าหากว่าเราดูแลป่ารักษาป่าแบบนี้นะครับ
ถ้าโดนปุ๊บเอาสาบเสือหญ้าสาบเสือเนี่ยถ้าโดนปุ๊บหญ้าเสือที่มันฉุนๆน่ะ
นะครับ
อ่าเข้าถูถูเนี่ยมันเป็นกลิ่นฉุน
นะครับหญ้าสับเสือนะครับ
เออหญ้าสาบเสือถ้าโดนอ่ะหญ้าเสือมันฉุนแล้วมันก็ไม่ได้กลิ่นละแต่ถ้าเราถ้าเราปล่อยไว้อย่างเงี้ยมันจะมีกลิ่น
ครับ ครับ
มันก็จะมาต่อยที่เดิมนี่แหละ
อืม
ตัวใหม่ก็จะมาต่อยที่เดิมนี่แหละ
ครับ
คือมันมันมันหลั่งสารไว้
อ่าลังเดี๋ยวจะลังสารไว้
อืม ยาสับเสือนะครับเป็นอีกสมุนไพรหนึ่งนะครับในการ ช่วย ช่วยป้องกันไม่ให้
โอ้เนี่ยเนี่ยโอ้โห
ผึ้ง
พยายามพยายามจึงให้แม่มันทุกน้ำผึ้ง เวลาเวลาเป่าเป่าเพ่เลยนะ เป่าใส่หลังเพ่เลย
นะครับ
แม่มันนะ
เสียดาย
ขาวจั๊วะเลย
กองนี่กองลงนี่
ลงหมดเลย
เป่าใส่หลังเพ่เลย
นะครับ เนี่ย ผึ้งที่ไม่ใช่พรีเมียมเราก็จะแยกใส่ถังแบบนี้ไว้นะครับผึ้งที่ไม่ใช่แบบพรีเมียมนะครับเราก็จะใส่ถังแบบนี้ไว้ครับ
ต้องต้องตัวนี้ต้องปัดตัวนี้
เหมาะนะปะเนาะ
หมอ อันนี้ก็ใช้
นี่นะพอเนี่ยเนี่ยทำความสะอาดที่นะ
นั่นน่ะ
ตัวนี้อีกส่วนหนึ่ง
สองสามวันนั่นนะ
กว้างๆมาตัวนี้ ครับ
ท่านผู้ชมดูสิครับ เนี่ย
เป็นหัวน้ำห้าเลยสู้บอยู่อะแปดขวด
แปดขวดไม่อยู่ใช่ไหม
ครับไปประ
อ่า
พี่วงบอกประเมินว่าแปดขวดไม่อยู่อะครับ
อยู่ประมาณแปดขวดนั่นแหละแต่แต่มัน
อ่า
มันมัน
เนี่ยทำความสะอาดที่เลย
ต้องเกินเกินแปดขวดใช่ไหมครับ
น้ำน้ำน้ำมันเยอะน้ำน้ำน้ำเท่านั้นตัวนี้ตัวที่ตัวใหม่ๆมันจะเป็นขี้อัดนี่
ท่านผู้ชมดูสิครับ อือหือ
ไปเลยเลยนี่
นะครับ
เหมาะนี่นะ
อือหือ
แฮมสองอ่ะแฮมสองอ่ะ
เอาแบบเกลี้ยงมากเลยสะอาดที่สุดอ่ะ
ครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับดูสิครับ
มันก็เททับกันแล้วป่ะ ใส่ข้างมา
มา มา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 เลย ฮะ
นี่มันซ้อ
ซ้อหมด
แม่น
ชิดให้คนนึง
ซ้อหมด
ปานี่ปานี่ปานี่เอามา
อือหือ
เอาเกี้ยงมาเลย
เข้ากัน
ไม่ต้องเสียดายมันนะ
ให้งาม
อือหือ
แต่ถ้าเขาจะเก็บไว้เก็บไว้ทำ
นี่นี่นี่ปานี่
เอ็ม หนึ่งเขากะหาถุงใส่เนาะ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วคือคือเราไปตัดแล้วก็จะไม่สวยเลย
เขาก็เอาไป
อ่า
ไปมัดทำ เอ็ม หนึ่งได้
นะครับ
ลงพื้นที่ไม่เท่าไหร่ทัวร์หนึ่งก็
เนาะ
เอ่อ
ครับผม
นี่นะครับพี่จ่าภูนะครับ
ต้นต้นอ่ามาดูแลมามาดูการเลี้ยงผึ้ง
สุดยอดครับ
อายุวัฒนะ
สุดยอดเจ้าของฟาร์มแห่ง
ครับ
เนาะ
นี้ครับท่านผู้ชมครับ
นี่
อันผมอยากต้องเห็นบอกมันเป็นอายุวัฒนะ
อ่า
โอ้ย
เอ่อทำผึ้งป่ามันมีสมุนไพรนะ
หกสิบยังสวยอยู่นะ
นะน้ำผึ้งป่ามีสมุนไพรเยอะนะครับ
หกสิบยังสวยอยู่นะถ้ากินน้ำผึ้งป่านะ
อายุวัฒนะยาอายุวัฒนะนะครับ
คือตัวนี้เขาเอาเขาเรียกว่าเอา ตัวยามาจากนานาชนิด
เข้าตามมุมเลยนะ
เนาะ
อ่านั่น
เข้าตามมุมเลย
อือหือท่านผู้ชมดู
โอ้โหสามเหลี่ยมเลย
สามเหลี่ยมเลย
ดูดู
ขั้นเทพ
ดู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 เดี๋ยวผมขอถ่าย